สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่แล้วนะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ค่ะท่านเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลนะคะ ท่านนะคะจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวรุ่นแรกค่ะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะ ก็เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟันนะคะท่านมาพร้อมใบประกาศเช่นกันค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะ รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ถัดมานะคะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ พระคำมาคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงพ่อปานค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งขอเปิดด้วยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวรุ่นแรกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามค่ะ วัดหลุงมุนนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะท่านประเภทนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ วันนี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เป็นเหรียญเปลือยนะคะท่านมาพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันนะคะท่านได้ไปเลยนะคะหน้าเหรียญนะท่านหน้าเหรียญสวยมากๆค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ท่านดูดวงตานะคะ ดูตรงจมูกนะคะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมมากๆค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ มาพร้อมหูห่วงเดิมค่ะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะ พ่อท่านเขียวนะคะ ท่านใดศรัทธาน้องท่านเก็บได้เก็บนะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะวัดหลงบนนะคะท่านปีสองห้าหนึ่งสามค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะ ไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ เนี่ยค่ะ ดูมุมไหนก็สวยมากๆเลยน้องท่าน หน้าท่านคมมากๆค่ะเหรียญนี้นะคะน่าเก็บมากๆเลยนะคะ แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมใบประกาศเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีสองห้าศูนย์เจ็ดวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครค่ะประเภทนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำได้รับรางวัลที่หนึ่งเช่นกันค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านดูเหรียญนะคะดูรูปภาพค่ะ ได้รับรางวัลมาติดโบแดงนะคะเหรียญงามมากๆค่ะท่าน ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะพระอาจารย์ฟั่นท่านใดศรัทธานะคะวันนี้แบ่งปันกันไปค่ะท่านที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะท่านท่านใดเข้ามารับชมช่องปัญญาในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะปีศูนย์เจ็ดนะคะท่านเหรียญนี้นะคะเหรียญเปลือยนะคะท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ หน้าเหรียญค่ะท่าน ลายเส้นคมมากๆเลยนะคะดวงตานะคะท่านลายเส้นนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะท่านใดศิษย์สายตรงพระอาจารย์ฟั่นนะคะเหรียญนี้งามแน่นอนค่ะท่าน ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ หมายเลขสองวันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลยนะท่านนี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเป็นใบประกาศเกียรตินิยมนะคะท่านด้านหลังค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพค่ะเป็นชุดประเภทเบญจภาคีด้วยนะท่าน ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ องค์นี้องค์งามมากๆเลยนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อผงของท่าน มวลสารดั้งเดิมนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิดไม่มีแตกหักค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะแบ่งปันนะคะที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ฐานท่านเต็มนะท่านเนื้อผงนะคะไม่แตกไม่บินหักนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่าน เนี่ยค่ะท่านดูตรงอกนะคะดูตรงเศียรนะคะ องค์งามมากๆค่ะรายการนี้นะคะท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะวันนี้มีพระสมเด็จน้องท่านเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะให้ทันกันนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะไม่พลาดนะคะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะมวลสารดั้งเดิมเลยนะคะเนื้อเก่าเนื้องามค่ะองค์นี้นะคะ หมายเลขสามวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะพระสมเด็จรายการนี้ค่ะค่ะให้ทันกันนะคะท่านเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีวัดป่าหนองลมนะคะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าสี่สามชุดกรรมการค่ะวันนี้นะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสี่เหรียญสี่เนื้อเลยนะคะท่านชุดกรรมการนะคะท่านดูค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะให้ทันกันนะคะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้กันได้ง่ายง่ายนะคะท่านชุดกรรมการนะคะหลวงปู่หมุนค่ะท่านใดศรัทธาชุดนี้นะคะแบ่งปันให้เลยค่ะท่านที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะแต่ละเหรียญนะคะท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะเก็บหน้าเหรียญนะท่านไม่ให้หน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เลี่ยมกันน้ำนะคะท่านแบ่งปันให้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญงามทั้งสี่เหรียญเลยนะท่านรุ่นเสาห้านะคะมหาเศรษฐีหรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญมังกรคู่นะคะท่านดูนะคะจุดแรกค่ะหน้าเหรียญนะคะต่อโค้ดด้วยนะคะท่าน เหรียญเก่ามากๆเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านทุกองค์ค่ะด้านหลังค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านทั้งสี่เหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดป่าหนองลมเขาท่านเหรียญปีสี่สามนะคะรุ่นนี้นะคะรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีค่ะ ท่านใดศรัทธาสนใจเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะไม่พลาดนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะชุดกรรมการนะคะ ได้รับพร้อมกล่องเลยค่ะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะต่อโค้ดลงยันค่ะ หมายเลขสี่นะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะรุ่นหมุนเงินพันล้านค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเนื้อระฆังค่ะนะคะท่านวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะท่านท่านดูหน้ากล่องค่ะยันอักขระท่านเต็มนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงปู่หมุนนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะท่านใดศรัทธาชุดนี้นะคะแบ่งแบ่งปันให้เลยนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่หมุนนะคะหากันยากนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านเนื้องามเนื้อเก่านะคะเหรียญหล่อโบราณค่ะ สามเหรียญนะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่านดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ หลวงปู่หมุนนะท่านวัดป่าบ้านจานนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านเป็นเหรียญหล่อนะคะหล่อหนาๆเลยนะคะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะเป็นพระหูยานะท่านลพบุรีนะคะเป็นเนื้อชินเก่าค่ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับเงินผสมนะท่านเป็นกรอบเงินผสมนะคะท่านดูด้านข้างค่ะ เงินเก่าเงินผสมนะท่านเลี่ยมให้เลยนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะเป็นพระหูยานลพบุรีนะคะกุลพบุรีค่ะเนื้อชินเก่าค่ะ องค์พระนะคะด้านหน้า ยังชัดนะคะท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านงดงามมากๆค่ะเนื้อชินเก่าพระหูยานลพบุรีรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินผสมของท่านแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะให้ทันกันนะคะวันนี้ไม่รอช้าค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะท่านใดชอบพระกุนะคะไม่พลาดเท่าท่านองค์นี้นะคะเป็นพระร่วงปางเปิดโลกค่ะ เป็นพระร่วงนะคะประทานพรด้วยนะท่านรายการนี้นะคะ เนื้อชินเก่าเช่นกันค่ะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะเนื้องามมากๆเลยค่ะเลี่ยมเงินผสมด้วยนะคะท่านดูค่ะเลี่ยมให้เต็มเลยนะคะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะเลี่ยมเต็มเลยนะคะท่านเก็บได้เก็บนะคะพระกุค่ะ ของดีพระบ้านเลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระร่วงประทานพรนะคะท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะแบ่งปันเลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะเป็นพระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะพระทางสายภาคภาคเหนือนะคะเป็นเนื้อดินยอดนิยมนะคะท่านท่านดูเนื้อองค์พระนะคะคราบกรุนะคะ นี่ค่ะขึ้นตามองค์พระเลยนะท่านเนื้อดินนะคะ ท่านใดนะคะสาย พระทางภาคเหนือไม่พลาดของท่านองค์นี้งามมากๆค่ะ เลี่ยมเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะด้านหลังค่ะเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ เนื้อดินสวยของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะเนื้อดินไม่แตกนะคะท่าน ท่านใดตาไวนะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันนะคะท่านที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเนื้อดินนะคะพระรอดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นพระปกโพนะคะคุณท่านปกโพเชียงแสนนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเนื้อชินเก่าค่ะ เป็นพระปกโพนะคะคุณท่านเชียงแสนนะคะ ท่านดูนะคะ เนื้อชินเก่าค่ะ เนื้องดงามมากๆค่ะ ใบโพท่านชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมเช่นกันค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ เลี่ยมให้กับคุณท่านหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านนี่ค่ะ เลี่ยมปิดผิวองค์พระนะคะ ท่านใดสายพระกุไม่พลาดนะคะท่าน พระปกโพเชียงแสนรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ องค์ใหญ่นะคะท่าน รายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ พิมพ์ปกโพเชียงแสนนะคะ ท่านพระกุงดงามค่ะกรุเก่าๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือปีสองห้าศูนย์ห้าวัดช้างให้เขาท่านองค์นี้นะคะ ท่านดูนะคะ ได้พร้อมกล่องเลยค่ะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านสังเกตนะคะ มีตัวทอใต้ฐานค่ะ เป็นพิมพ์ที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ปีศูนย์ห้าค่ะ หลังหนังสือค่ะ องค์งามมากๆนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชากันได้เลยนะคะ ได้มาพร้อมกล่องท่านมั่นใจได้เลยค่ะท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างวัดช้างให้น้องท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะ หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ หลังหนังสืออักขระตัวหนังสือท่านชัดค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นหลวง เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกค่ะท่าน หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ท่านปลุกเสกค่ะ รุ่นนี้นะคะ ปีสองห้าสามสองค่ะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน เป็นรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลุกเสกนะคะ เนื้องามมากๆค่ะ ท่านดูลายเส้นนะคะ ตรงหน้าผากนะคะ ตรงจมูกนะคะท่าน ดวงตานะคะ ลายเส้นขอบปาก ลายเส้นลึก ลายเส้นคมดูง่ายๆเลยนะคะท่าน องค์นี้ค่ะ ไม่พลาดนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่าน ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกค่ะ ปีสองห้าสามสองนะคะ ยันอักขระท่านเต็มค่ะ เหรียญนี้นะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ เป็นพระกุท่ากระดานนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะท่านนี่ค่ะ หนูถือแล้วมีน้ำหนักเลี่ยมใส่กรอบกันน้ำนะคะ เป็นกรอบเก่าค่ะท่าน เป็นพระกุท่ากระดานนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ถ้ากระดานรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านพระกุเดิมเลยนะคะ ท่ากระดานองค์งามค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหน้านะคะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระนะท่าน เนื้อดินเผายอดนิยมเลยนะคะ พระขุนแผนท่านดูนะคะ ลายเส้นค่ะ งดงามค่ะเนื้อองค์พระนะคะ เป็นเลี่ยมด้วยนะท่าน เป็นองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินผสมเลี่ยมเก่านะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เลี่ยมเต็มเลยนะคะ เป็นขอบเลี่ยมเงินผสมนะคะท่าน งดงามมากๆค่ะ พระขุนแผนรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ ฉลองอายุครบ แปดสิบ ปี เป็นเหรียญปี สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะไม่พลาดท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะ เหรียญปี หนึ่งศูนย์ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ หน้าเหรียญค่ะท่าน หน้าเหรียญงามมากๆนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เหรียญนี้นะคะ ท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเงินเลยนะท่าน นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมของท่าน ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้ลงองค์ลงรักปิดทองค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ รายการนี้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะท่าน เลี่ยมใส่กรอบนะท่าน ได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวานองค์ลงรักปิดทองเช่นกันค่ะ เป็นพิมพ์หลังแบบนะคะท่าน องค์งามมากๆเช่นกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนนะคะ นี่ค่ะหลังแบบนะคะ เนื้อเก่าค่ะท่าน คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ รายการนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแบ่งปันกันไปนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นแหวกม่านของหลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะกรอบแข็งแรงเป็นกรอบเลี่ยมเงินเก่านะคะท่าน เนี่ยด้านหลังนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยรายการนี้ค่ะท่านพิมพ์สวยนะคะพิมพ์ชัดค่ะงดงามค่ะ เก็บได้เก็บนะคะแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะหมายเลขสิบแปดวันนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะจังหวัดอยุธยาค่ะ เนื้อทองแดงนะท่านเนื้อเก่าเนื้องามเลยนะคะเดี๋ยวดูมุมไหนก็สวยมากๆท่านเก็บได้เก็บนะคะไม่พลาดค่ะ ดวงตานะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะพร้อมหูห่วงค่ะแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นเหรียญกันภัยด้วยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะเป็นพระครู พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะท่านเป็นเหรียญปีศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีค่ะเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญพ่อแดงค่ะท่านงดงามค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านนะคะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแบ่งปันกันไปนะคะสำหรับลูกค้าช่องปัญญาค่ะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะคุณท่านหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังคำทานองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ จัดว่าเนื้อเก่ามากๆเลยนะท่านอกท่านเต็มนะคะเสียนนะคะ ฐานนะคะไม่แตกไม่หักนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะด้านข้างค่ะ องค์พระด้านหลังนะคะท่านพระเนื้อผง องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะองค์นี้นะคะแบ่งปันนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระคำหมากนะคะวัดท่าซุงค่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่าน พระคำหมากคำข้าวนะคะ วัดท่าซุงค่ะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะท่าน องค์นี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันนะคะที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เลี่ยมกรอบงดงามค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสอง วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคค่ะท่านพิมพ์ทรงเม่นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อดินงามๆเลยนะท่าน เนื้อดินเก่านะคะ หลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ทรงเม่นนะท่านหากันยากนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามค่ะ แบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงเม่นค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปดค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะ ท่านนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ พร้อมหูห่วงเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน แบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ พระครูวิเศษโสพลหรือหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดค่ะ รายการนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ แอด ไอ ดี เข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ